ชอบกินพวกเนื้อ อะไรแบบเนี้ย เอ็งได้พกอะไร มาหรือเปล่าวะ ฮะ
ผมไม่ได้พบ เนื้อมาครับท่าน ผมพบแต่ขนมกับนมน้ำมาครับ
เฮ้ย มาในป่าทั้งที ไม่พกเนื้อมาสักหน่อยวะ ฮะ เฮ้ย
สวัสดีครับผมฟลุ๊ค jungle ทู นะครับ ครับทุกคนในวันนี้ผมก็จะเดินทางไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์นะครับ ก็คือเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้อัพคลิปเลยนะครับช่วงนี้ก็คือ ผมเนี่ยต้องไปทำงานนะครับทุกคน ก็ช่วงนี้ก็ไม่มีเงินใช้เลยนะครับ ก็วันนี้ผมก็ว่างแล้วนะครับทุกคนผมก็จะ ไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์นะ ก็ไม่รู้เลยนะว่าช่วงเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับทุกคน ก็ท่านมูเซอร์เนี่ยอาจจะเจอ อะไรหลายอย่างเลยนะทุกคน ก็ผมเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องเลยนะก็ พอจะเดินไปถึงไปหาท่านอาจารย์เนี่ยก็ไปไม่ถึงสักทีเลยนะครับทุกคนก็ไปเจอ อะไร หลายๆอย่างเหมือนกันนะครับ ก็วันนั้นผมก็ไปหาสมุนไพรนะไปหาปลาไหลเผือกนะครับ ก็ไม่ได้นะทุกคนผมไม่เจอนะ ก็เดี๋ยวมีอีกที่หนึ่งนะครับ ก็ไปถามนามาอีกแล้วนะนาก็บอกว่าเดี๋ยวมีอีกที่หนึ่งนะ ก็ถ้าตรงนั้นไม่เจอเนี่ยเดี๋ยวน้าเนี่ยจะพาไปอีกที่หนึ่งนะครับ ก็วันเนี้ย ผมก็มาคนเดียวนะครับ ก็ผมก็ได้ซื้อของมาฝากท่านอาจารย์ด้วยนะครับก็อยู่ในกระเป๋าแล้วนะครับ ก็เป็นพวกขนมขนมปังนะน้ำนะครับ ก็ซื้อ เท่าที่ผมไหวนะผมก็มีงบไม่มากนะครับทุกคน ครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปรับชมคลิปกันเลยนะครับก็ไปรอดูนะว่าผมเนี่ยจะเจออะไรหรือเปล่านะครับวันนี้ ก็ไม่ได้มาหาท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ยหลายวันแล้วนะครับ ครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปรับชมคลิปกันเลยครับ ก็ผมเนี่ยไม่ได้เจอท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ย เป็นเวลา นานมากแล้วนะครับ ก็หลายอาทิตย์แล้วนะครับทุกคน ก็ผมไม่รู้นะว่าท่านเนี่ย เจออะไรมาบ้างนะตอนเนี้ย ท่านอาจจะ ไม่ว่างนะครับทุกคน ก็ท่านอาจจะอยู่ที่พักของท่านนะ ก็ลูกศิษย์ท่านก็เยอะด้วยนะครับ ก็ท่านต้องดูแลนะครับดูแลทุกคนเลยนะ ก็วันนี้อากาศดีมากเลยนะครับทุกคน ก็ไม่ค่อยร้อนนะครับ ปกตินี่ก็จะร้อนมากเลยนะ ผมก็เดินทางมาคนเดียวเหมือนเดิมนะครับ ก็ ไม่อยากพาเพื่อนมาด้วยนะครับมันอันตรายนะ ก็แค่ผมคนเดียวเนี่ย ก็ เกือบจะเอาไม่รอดแล้วนะทุกคน ก็ถ้าพาเพื่อนมาด้วยเนี่ยก็เสี่ยงกว่าเดิมนะครับ สมุนไพรที่ผม ตามหาอยู่นี่มันก็หายากเลยนะครับทุกคน ปลาไหลเผือกเนี่ยมันไม่ได้หาง่ายๆเลยนะ ก็ผมมันต้องไปหาป่าลึกจริงๆนะครับป่าพวกนี้นี่ไม่มีนะทุกคน ป่าที่ผมอยู่ก็ลึกอยู่นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ลึกเกินนะมันไม่ใช่ป่าแบบ ป่าดิบนะทุกคนแต่เป็นป่าดิบนี้ปลาไหลเผือกจะ อยู่กันที่ ได้ยินลุงบอกมานะว่าจะอยู่กันเป็นกอเลยนะครับทุกคน ก็ถ้า ต้นของเขาเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นใหญ่เลยนะทุกคน ก็เขาบอกว่าจะใหญ่กว่า ป่าแถวแถว แถวแถวนี้นะครับก็จะใหญ่กว่านะแถวป่าดิบชื้นนะครับ ก็แท่งหนึ่งนี่ก็ เขาบอกว่าใหญ่มากแล้วก็ยาวด้วยนะครับ ก็แต่ว่ามันไกลนะครับต้องเดินไปไกลนะครับ นะผมบอกมานะ ผมก็ยังไม่เคยเจอเลยนะครับปลาไหลเผือกนะครับ ก็เดี๋ยวเนี่ยรอพาให้นาพาไปหานะครับ ก็จะลองมาขายดูนะ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ ทักผมมาได้เลยนะครับผมก็ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้หน้า YouTube แล้วนะครับทุกคนก็ ไอ ดี ไลน์ ส่วนตัวผมเลยนะครับ ก็ถ้าใครมีอะไรก็ อยากพูดคุยกับผมก็สามารถทักมาได้นะครับทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ย เอา ท่านอาจารย์
อืม ไปไงมาไงวะ
ผมเนี่ยจะเข้ามาหาท่านอาจารย์เนี่ยแหละครับ
อืม
แล้วท่านอาจารย์มันอยู่อะไรตรงเนี้ย
เฮ้ย ก็ข้ารู้ว่าเอ็งจะมา ข้าเลยมารอเอ็งตรงนี้
อืม ผมเนี่ยก็ ผมไม่ได้เข้ามาหาท่านอาจารย์เนี่ยสองสองอาทิตย์กว่าแล้วไง
ไปไงมาไงวะ ฮะ
โอ้ย ก็ อย่างเงี้ยอาจารย์ วันนี้ผมก็ว่างไงผมก็เข้ามาหาท่านเนี่ย แล้วท่านอาจารย์เป็นไงบ้างครับ
สบายดี
แล้วช่วงเนี้ย ท่านอาจารย์เจออะไรบ้างไหมเนี่ย
แล้วนี่เหรอ
ครับ
ไม่มีอะไรหรอก แล้วเอ็งมาเนี่ย เอ็งไม่กลัวเหรอวะ ฮะ
หืม กลัว อ๋อผมก็ ผมกลัวนะครับแต่ว่าผมมีของดีของท่านอาจารย์ไง
อืม
เพราะว่า พวกมันเนี่ยไม่สามารถทำอะไรผมได้ไงท่านอาจารย์
อืม
เพราะว่า
อย่างนั้นเหรอ
ครับ
เอ็งบอกไม่กลัว แล้วสมิง เอ็งกลัวไหมวะฮะ
สมิงนี่ผมว่ามันก็คุยกับอาจารย์ไม่หรอก สมิงเหรอท่านอาจารย์
เออวะ
สมิงนี่ผม ไม่เคยเจอครับท่านอาจารย์
ไม่เคยเจอก็ดีแล้ว หรือเอ็ง อยากจะเจอสักครั้งล่ะฮะ
ผมว่า ถ้าผมเจอมันตอนเนี้ยผมคงยังไม่พร้อมอะท่านอาจารย์ เพราะว่าผมเนี่ยไม่มีอะไรที่จะสู้กับมันเลยนะ
ดีแล้ว
แล้ว ผมได้ยินข่าวมาเนี่ย เรื่องน้องปลาทูเนี่ยเป็นไงบ้างครับท่านอาจารย์
ไอ้ปลาทูเหรอ ตอนนี้มันก็อยู่กับไอ้เสือแล้วมั้ง
ใช่ครับ
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
แต่วันนี้ เอ็งมาคนเดียวหรือเปล่าวะ ฮะ
อ๋อ ปกติผมก็มาคนเดียวอยู่แล้วครับท่านอาจารย์
อืม ดีเลย
ถ้าอาจารย์ดู เป็นไรปะครับ
อะไรนะ
ถ้าอาจารย์ไปโดนตัวไหนมาปะเนี่ย
ข้าไม่ได้โดนตัวอะไรมาหรอก ข้าก็เป็นแบบนี้แหละ
ว่าท่านอาจารย์แปลกๆนะ
มันดูแปลกเหรอวะฮะ
เปล่าครับ
ข้าก็เป็น มูเซอร์ อาจารย์ของเองไง
อืม
แล้วเอ็งเข้ามาเนี่ย เอ็งมีอะไรติดตัวไหมวะ ข้าแม่ง รู้สึกหิวว่ะ
ผมเนี่ย ก็ได้เตรียม เขาของ เตรียมขนมมาให้ท่านอาจารย์ด้วยนะครับผมลืมเลยนะ
ขนมเหรอ เฮ้ย ข้าไม่ชอบกินหรอกเว้ย
เอ้า
ชอบกินพวกเนื้อ อะไรแบบเนี้ย เอ็งได้พกอะไร มาหรือเปล่าวะ ฮะ
ผมไม่ได้พบ เนื้อมาครับท่าน ผมพบแต่ขนมกับนมน้ำมาครับ
เฮ้ย มาในป่าทั้งที ไม่พกเนื้อมาสักหน่อยวะ ฮะ เฮ้ย
แต่ว่า
เห็นหน้าเอ็งแล้วเนี่ย แม่งโคตรหิวเลยเว้ย ฮ่าฮ่า ฮ่า
มึงเป็นใครวะ
กูก็เป็นอาจารย์มึงไง อาจารย์มูเซอร์ไงวะ
ไม่ใช่ละ ท่านอาจารย์กูไม่พูดแบบนี้หรอก
พูดอย่างนี้แหละ มึงจะให้พูดยังไงวะ
คนดู โอ้ยตาย อืม แสบมากเลยนะทุกคนมันแปลงกายเป็นท่านอาจารย์มูเซอร์นะ เอ้ย มันโดดลงมา
ไอ้ลูกศิษย์ เอ็งจะหนีข้าไปไหนวะ
แต่มันไม่รู้นะครับว่าผมอะมีของดีอยู่นะทุกคน
กลัวข้าเหรอ
ผมเนี่ยจะใช้วิชา ของท่านอาจารย์มูเซอร์นะ
ไหนวะ ไอ้ห่านี่ มันจับเล่ห์เหลี่ยมกูได้วะ มันไปไหนของมันแล้ว ไม่เป็นไร กูไม่น่าพูดเรื่องเนื้อกับมันเลย ถ้างั้น มันก็คงเสร็จกูไปแล้ว มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหน ไอ้ห่านี่ รู้วิชานี่หว่า
คน มันโดนผมแล้วนะครับ มันนิ่งไปแล้วนะทุกคน มันเนี่ยไม่ได้ตายนะทุกคน มันโดนสร้อยผมไปนะ สร้อยที่ท่านอาจารย์ให้ผมนะครับ ก็เป็นลูกประคำนะผมได้ใส่ไว้ในคอมันแล้วนะ ก็มันได้สลบไปแล้วนะ ก็ผมจะไม่ฆ่ามันนะทุกคน ก็ผมเนี่ย จะให้มันอยู่ตรงนี้แหละนะก็ พรุ่งนี้ผมจะ ไปหาท่านอาจารย์เนี่ยให้ท่านแล้วก็จะมาเค้นมันนะทุกคน ก็มันเล่นผมแสบมากเลยนะครับ ผมก็จะไปเล่าให้ท่านอาจารย์ฟังด้วยนะ ก็ผมก็จะปล่อยมันไว้ตรงนี้แหละนะครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะอยู่หรือเปล่านะแต่ผมคาดว่ามันไปไหนไม่ได้นะ ก็ไอ้สร้อยเนี่ยไม่มีใครสามารถถอดถอดได้นะทุกคนก็นอกจากท่านอาจารย์นะ ก็ถ้าเป็นกลุ่มพวกมันเนี่ยจับไม่ได้เลยนะ ผมว่าเนี่ยผมก็ไปต่อไม่ได้นะทุกคน เพราะมันก็ เริ่มจะเย็นแล้วนะ ก็ถ้าไปถึงเนี่ยอาจจะมืดเลยนะครับทุกคน ก็ผมก็จะขอตัว กลับก่อนดีกว่านะทุกคน ก็พรุ่งนี้ผมจะมาเค้นมันนะ ก็จะไปเรียกท่านอาจารย์มานะทุกคน ก็หวังว่าท่านอาจารย์เนี่ยจะอยู่ที่พักนะ <coughs> โอ้ผมนี่รู้สึกเหนื่อยมากเลยนะครับทุกคน ขอพักก่อนนะ ก็ เหมือนจะฟันมันเข้าไปสองแผลนะทุกคน แล้วมันก็โดนผมเนี่ย เอาลูกประคำห้อยไว้ตรงคอแล้วนะมันไม่สามารถออกไปไหนได้นะทุกคน ก็มันน่าจะหมดฤทธิ์แล้วนะครับ ก็ครับทุกคน ผมเนี่ยก็ได้ ออกมาจากจุดจุดนั้นแล้วนะครับ ก็เดินมาได้พักหนึ่งแล้วนะครับทุกคน ก็ไกลพอสมควรแล้วนะครับ ก็เกือบจะเอามันไม่อยู่แล้วนะครับทุกคน ก็ผมเนี่ยก็ไม่รู้จริงๆนะครับ ว่ามันเนี่ย เป็น ไม่แน่ใจนะทุกคนว่ามันคือตัวอะไรนะ แต่มันเนี่ย แปลงมาเหมือนท่านอาจารย์มูเซอร์เลยนะครับ เหมือนเป๊ะเลยนะทุกคน ก็ผมเนี่ย เกือบจะเชื่อมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันเนี่ย เผลอพูดเรื่องเนื้อออกมานะทุกคน ก็มันน่าจะหิวนะ ก็ผมก็เลยรู้ตัวนะทุกคน แต่ว่าผมก็จับพิรุธได้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ตั้งแต่ลักษณะการพูดของเขาแล้วนะ ผมก็ว่ามันมีพิรุธนะครับทุกคน ผมก็พยายาม ตีห่างจากเขานะ ไม่เข้าไปใกล้ๆเขานะครับ ก็ ผมว่าเขาอะมีพิรุธนะ แต่มันก็เป็นอย่างที่ผมคิดด้วยนะครับทุกคน ก็ตอนนี้มันก็ได้ถูกผมเนี่ยใส่กับสร้อยไว้แล้วนะครับ ก็เป็น รูปประคำที่ผม จะใส่ตลอดนะครับ เวลาเข้าป่านะครับทุกคน ก็เป็นสร้อยที่ท่านอาจารย์ให้มานะครับ ก็ผมเนี่ยก็ได้ ใส่ไว้กับมันนะ แล้วมันเนี่ยก็หมดฤทธิ์ไปเลยนะครับทุกคน มันก็สลบไปเลยนะครับ ก็สร้อยอันนี้ก็ ไม่พวกของมันเนี่ยไม่สามารถถอดได้นะทุกคน นอกจากท่านอาจารย์นะ อ๋อมีแค่ท่านอาจารย์คนเดียวนะครับ ที่ถอดได้นะครับทุกคน ก็ตอนนี้ผมก็นั่งพัก ตรงนี้ก็เป็นเวลาพักหนึ่งแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเดินทางกลับบ้านต่อแล้วนะครับ ก็เรื่องสมุนไพรเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้ไปหาเลยนะครับทุกคน ก็รอน้านะครับ ก็น้าบอกว่าน้าจะพาไปหาอีกที่หนึ่งนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ย ก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ มาพูดคุยกันได้นะครับ มาจองก่อนได้นะครับ ครับทุกคน แล้วผมเนี่ยขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ผมจะต้องเดินทางอีกไกลเลยนะ นะครับทุกคน เดี๋ยวจะไปเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ